บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC ครับ ไงวะ เฮ้ย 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 เยอะ อ่ะ ครับ วันนี้เห็นว่าทีมงานไปบ้านแจกเนาะ บ้านบุญนะครับผม ไหนจะไปไหมวะ จะไปป่ะ ไปเนาะ ไปเชิญเนาะ
จะไปอยู่
ไปกินแล้วก็กลับแล้ว กินแกเชิญแล้วก็
มีเนื้อดิ
ผมมีแล้วล่ะ แกมีแล้วล่ะ แกกินไม่ต้องห่วงหรอก
เปอะบางเนี่ย บางในนะ คือเปอะในเปอะ คาเล่เปอะซุยตาละ อะไรไปยังไปกับปรับเปอะตู้จะกว่าเซกอยู่เงี้ยแจ๊ก เปอะเงี้ยแตงวะ
คือผมไม่ได้ไปเลยเนี่ย เพราะว่าอะไรนะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย FC คุณตาก็ไปโน่น ไปงานแต่ง งานแต่งโน่น โคกโน่น คุณยายก็โน่น อยู่บ้านน้องแกโน่นที่ทำบุญให้อะ ทีนี้ก็ไม่มีใคร ชายก็พาพ่อไป แล้วก็ไม่มีใครอยู่นะครับผม FC ทั้งกลางวันกลางคืนผมอะ ผมก็หิวเหมือนกัน
หิวอะไร
หิวทุกอย่างเลย แต่ไม่ได้ไป <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เข้าใจนะ อยู่เฝ้าบ้านครับผม
วันนี้คอยเวียนเฝ้าบ้านเลยนะ
เออ ไปนี่เป็นพ่อบ้าน อยู่บ้านทั้งวันวันนี้
เวียนอยู่ เวียน
เออ นะครับผม คุณตาบอกว่ามี เอ้ย ไปไหนนู้นวะ กูจะไปธุระนะ ผม
บอกเลย
เออ
คุณตาไปงานแต่ง คุณยายไปงาน
งานทำ ข้าว ครับผม ก็เลย อยู่บ้านเลยนะ เฝ้าบ้านนะครับ เฝ้าบ้าน
นอนเฝ้า
เออ เฝ้า เขาเรียกว่าเฝ้าอะไร
เฝ้าสมบัติ
เฝ้าสมบัติ แต่ไม่รู้ถ้าหลับแล้วก็จบเลย ใครเอาไปก็เอาไปหลับแล้ว เอา ไอ้นอนใส่กันแล้ว เนี่ยเราไม่ว่านะ
เออ ชินจะขนมอยู่
หรือใคร
เออ ว่าดอก
เนาะ หรือว่าสาธุก็
สู้สู้ สู้ภาษาอะไรดังไหมเนาะ สู้ภาษา สู้ภาษา สู้ภาษาอะไรดัง
เยี่ยม โอ้ ยาบ้าเลยเนาะ เออ น่ะ กู FC ว่าทำไมไม่เห็นพี่บ่าวไปร่วมงานไง แต่ก็อย่างว่าอะไรครับ มีธุระปะปังอยากไปอยู่แหละ ไม่ใช่ไม่อยากไปหรอก แต่ด้วยภาระและหน้าที่ FC เนาะ ก็ให้เอ็ดในทีมงานไปนะครับผม FC ถือว่านอนเฝ้าสมบัติตอนนี้นะ ฮะ เออ อ๋อ ไปคืนนี้แล้วเขาไป ถ้าไปนะเขาไม่ลืมนะ อย่าลืมบอกไปมันนี่แหละ บอกว่าไปเชิญทุกคนเลยด้วยวะ เชิญทุกคนไปเล่นที่บ้านด้วยวะเนี่ย วันเนี้ย แต่เขาจำได้ป่ะหรือว่ายังไม่รู้ ผมไม่ได้ไปผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวนะครับ
แจ้งข่าวอีกแล้วเหรอ
แจ้งข่าวด่วนนะครับ เอฟซี นะ รอครับ สวัสดีครับ